การศึกษาความพึงพอใจต่อระบบชำระเงินออนไลน์ การนำเสนอฉบับนี้จะเผยผลการวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับความพึงพอใจของผู้ใช้บริการระบบรับชำระเงินออนไลน์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาบริการให้ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล วัตถุประสงค์ เพื่อประเมินประสิทธิภาพและความพึงพอใจในการใช้งานระบบชำระเงินออนไลน์สำหรับค่าธรรมเนียมการศึกษา ระเบียบวิธีวิจัย กลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ใช้การวิเคราะห์เชิงพรรณนาด้วยร้อยละค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน การศึกษาครั้งนี้มุ่งเน้นทำความเข้าใจประสบการณ์ของผู้ใช้เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงและพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้น ภาพรวมกลุ่มตัวอย่างของผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง หกสิบสามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ และผู้ใช้งานระบบเป็นเพศชาย สามสิบหกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ มีไม่ระบุเพศเล็กน้อย นักศึกษามีสัดส่วนสูงสุด แปดสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าระบบถูกใช้งานหลักโดยกลุ่มนักศึกษาโดยตรง ข้อมูลประชากรศาสตร์อายุและวุฒิการศึกษาชี้ให้เห็นว่ากลุ่มผู้ใช้อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีเป็นกลุ่มที่ใช้งานมากที่สุด คิดเป็น หกสิบจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และกลุ่มผู้ที่มีวุฒิการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรีมีจำนวนมากที่สุด คิดเป็น ห้าสิบห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสอดคล้องกับสัดส่วนของนักศึกษาในกลุ่มตัวอย่าง พฤติกรรมการใช้งานระบบ ผู้ใช้งานส่วนใหญ่เคยใช้ระบบ อาร์ อี จี ชำระเงินออนไลน์แล้ว แปดสิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบ่งชี้ถึงการเข้าถึงและการใช้งานระบบในวงกว้าง ความถี่ในการใช้งานสูงสุดคือ ห้า ครั้งขึ้นไปต่อเดือน คิดเป็น ห้าสิบจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงถึงการใช้งานอย่างต่อเนื่องและเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของผู้ใช้ ผลความพึงพอใจโดยรวม ระบบ อาร์ อี จี ชำระเงินออนไลน์ได้รับความพึงพอใจในระดับมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ สี่จุดห้าห้า จาก ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ผลการศึกษาชี้ให้เห็นว่าผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจอย่างมากต่อระบบโดยรวม ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ความสำเร็จของการออกแบบและพัฒนาในเบื้องต้น ความพึงพอใจรายด้าน คุณภาพการใช้งานโปรแกรมความถูกต้องและเสถียรภาพของระบบมีค่าเฉลี่ยมากที่สุดคิดเป็น เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อมาคือความพึงพอใจในการเข้าใช้งาน ประสบการณ์ผู้ใช้ที่ราบรื่นคิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนการใช้งานโปรแกรมความง่ายและความชัดเจนของกระบวนการคิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ การทำงานของโปรแกรมประสิทธิภาพในการประมวลผลคิดเป็น เก้าสิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ และรูปแบบของโปรแกรมการออกแบบส่วนต่อประสานคิดเป็น แปดสิบเก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นต์ ทุกด้านได้รับคะแนนความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุด โดยเฉพาะด้านคุณภาพการใช้งานที่โดดเด่นเป็นอันดับแรก ข้อเสนอแนะสำหรับการพัฒนาในอนาคต หนึ่ง การพัฒนาระบบที่ทันสมัย สร้างสรรค์ระบบรับชำระเงินออนไลน์ในรูปแบบใหม่ที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง พร้อมด้วยฟังก์ชันที่ทันสมัยและใช้งานง่ายยิ่งขึ้น สอง ประเมินประสิทธิภาพต่อเนื่อง ศึกษาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของกองคลังอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเปรียบเทียบผลการพัฒนาระบบและประเมินผลกระทบในระยะยาว สาม ศึกษาปัจจัยเสริมความสำเร็จวิเคราะห์ปัจจัยด้านอื่นๆ เช่น วัฒนธรรม องค์กร และทัศนคติของผู้บริหารและพนักงาน ที่มีผลต่อความสำเร็จของการดำเนินงานและการวางแผน ควรศึกษาความพึงพอใจการชำระเงินค่าธรรมเนียมการศึกษาผ่านระบบออนไลน์ของงานการเงินกองคลังมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในกลุ่มตัวอย่างเดิมแต่ใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบการพัฒนากลุ่มตัวอย่างเดิมว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรอาจจะส่งผลให้การวิจัยมีประสิทธิภาพและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ตรงตามกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น ข้อเสนอแนะเหล่านี้จะช่วยให้มหาวิทยาลัยสามารถพัฒนาระบบได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัย เข้าใจความพึงพอใจผู้ใช้ ได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความคิดเห็นและความต้องการของผู้ใช้บริการระบบชำระเงินออนไลน์ นำไปสู่การปรับปรุงตรงจุดแนวทางแก้ไขปัญหา ใช้ข้อมูลที่ได้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่พบเจอในการใช้งานระบบ และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ แผนพัฒนาและกำกับดูแล เป็นข้อมูลพื้นฐานในการจัดทำแผนพัฒนา ปรับปรุงและกำกับดูแลระบบให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และบรรลุวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัย การวิจัยนี้เป็นรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบการเงินให้ทันสมัยและตอบโจทย์ทุกภาคส่วนสรุปและก้าวต่อไป การศึกษาความพึงพอใจครั้งนี้ไม่เพียงแต่ยืนยันถึงประสิทธิภาพของระบบรับชำระเงินออนไลน์ปัจจุบัน แต่ยังเป็นเข็มทิศนำทางสู่การพัฒนาในอนาคต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจะยังคงมุ่งมั่นยกระดับบริการทางการเงินให้ทันสมัย และตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของยุคดิจิทัล ขอขอบคุณสำหรับความสนใจและการรับฟังค่ะ